ลายคนซื้อน้ำมะพร้าวมาดื่มทุกวันเลย เพราะว่ากันว่าดื่มแล้วจะทำให้หน้าอกใหญ่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาฟังคำตอบกันค่ะ
ถึงน้ำมะพร้าวจะอร่อยและมีประโยชน์แต่ก็ไม่ได้ทำให้หน้าอกใหญ่แบบที่หลายๆคนเข้าใจ ใครที่ดื่มน้ำมะพร้าววันหนึ่งหลายๆแก้วหรือดื่มติดต่อกันหลายๆวันก็ระวังเรื่องน้ำตาลด้วยนะคะ เพราะน้ำมะพร้าวมีน้ำตาลสูงด้วย แต่สำหรับใครที่อยากจะหน้าอกใหญ่เราควรบำรุงจากภายในค่ะ โดยการกินอะไรที่ง่ายกว่ามะพร้าวมากๆ แล้วเชื่อว่าแต่ละบ้านมีแน่นอนไปดูเลยค่ะ
ตัวช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและไขมันหน้าอกให้ขยายใหญ่ขึ้น เช่น ไข่ ไก่ ถั่ว ธัญพืช อะโวคาโด แอปเปิ้ล นมถั่วเหลือง และกล้วยค่ะ รวมถึงสบู่ HAPCEN ก้อนนี้เลย
หลังจากทานอาหารดีๆที่มีประโยชน์แล้วมีแนะนำอาบน้ำควบคู่กับสบู่ HAPCEN ก้อนนี้เลยค่ะ แล้วนวดหน้าอกขณะที่อาบน้ำนะคะ จะช่วยทำให้หน้าอกเนี่ยเต่งตึงกระชับและขยายใหญ่ขึ้น รวมถึงผิวเนี่ยก็จะขาวกระจ่างใสสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ผิวกายสะอาด ผิวหน้าก็สะอาดนะ สามารถฟอกได้ทั้งตัวเลย ก้อนนี้บอกต่อสำหรับสาวๆค่ะ สุขภาพดีจากภายในและภายนอกต้องมาควบคู่กันนะ